เพราะว่าณเวลาถ้าเกิดข้อมูลที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขที่มีการโพสต์นี่นะคะ เขาส่งถุงซิปที่จะเก็บศพเนี่ยไปแล้วประมาณ 400 ถุง แล้วก็จะต้องส่งตามไปอีกประมาณ 1,600 กว่าถุง เพราะฉะนั้นแต่เขาลบโพสต์นั้นไป ดังนั้นณเวลานี้เนี่ย น้ำลดเนี่ยศพผุดเนี่ยอันเนื่องมาจากว่ายังตรวจไม่พบยังตรวจไม่ครบทุกบ้านนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเขาตรวจ ครบทุกบ้าน แยกกันออกตามตรอกซอกซอย แบ่งโซนแล้วก็แยกกันเพื่อที่จะค้นหาเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า หลักร้อย200ศพเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า ตอนนี้ก็คือนับศพนะคะ ตอนนี้ก็คือ ข้อมูลไม่ตรงกันระหว่างราชการรายงาน ราชการรายงานเนี่ยยังไม่ถึง 30 ศพเลยค่ะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ยปอเต็กตึงปอเต็กอะไรต่างๆ บรรดาพวกกู้ภัยอะนะ บรรดากู้ภัยเขารายงานเนี่ยโอ้โหเกิน100ทะลุแล้วค่ะ แต่ขณะเดียวกันเนี่ย สุรเชษฐ์หักพานเป็นคนหาดใหญ่สงขลาลงพื้นที่ มีข้อมูล กลัวจะเกินพันนะสิ มันไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับการที่จะต้องทำให้เกิดความแตกตื่น แต่มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับข้อเท็จจริง ตอนนี้นะคะ เพราะว่าณเวลาถ้าเกิดข้อมูลที่มาจากกระทรวงสาธารณสุขที่มีการโพสต์นี่นะคะ เขาส่งถุงซิปที่จะเก็บศพเนี่ยไปแล้วประมาณ 400 ถุง แล้วก็จะต้องส่งตามไปอีกประมาณ 1,600 กว่าถุง เพราะฉะนั้นแต่เขาลบโพสต์นั้นไป ดังนั้นณเวลานี้เนี่ย น้ำลดเนี่ยศพผุดเนี่ยอันเนื่องมาจากว่ายังตรวจไม่พบยังตรวจไม่ครบทุกบ้านนะคะทุกคน แต่ถ้าเกิดเขาตรวจ ครบทุกบ้าน แยกกันออกตามตรอกซอกซอย แบ่งโซนแล้วก็แยกกันเพื่อที่จะค้นหาเนี่ยนะคะ ก็ไม่รู้ว่า หลักร้อย200ศพเนี่ยจะเอาอยู่หรือเปล่า เขากลัวกันว่ามันจะเกินจากนั้นแล้วก็เกินเป็นพัน แล้วเกินกว่าพันหรือเปล่ายังไม่รู้เลย โอเคนะคะ ทุกคนอันนี้คือเป็นข้อเท็จจริงที่ข่าวเขารายงาน แล้วก็ทุกคนอาจจะต้องควรทราบไว้ นะคะ ทุกคนอาจจะต้องควรทราบไว้ ส่วนรัฐบาล พยายามจะแก้ไขปัญหาโดยการที่นะคะ ประกาศว่าจะมีการเยียวยาศพละ2 ล้านบาท แต่ขณะเดียวกันก็พยายามในการที่จะ ไปให้กระทรวงการคลังกระทรวงพาณิชย์แหล่งต่างลงพื้นที่วันนี้เพื่อ ประเมินสถานการณ์เสร็จเนี่ยก็จะให้มีการเนี่ยนะคะใช้ลักษณะของการปล่อยกู้ปลอดดอกเบี้ย1 ปี เพื่อเอาไปซ่อมแซมบ้าน ปล่อยกู้ปลอดดอกเบี้ย1 ปี เพื่อที่จะเอาไปสร้างอาชีพ ซึ่งก็หลักไม่เยอะค่ะ ประมาณหลักแสน กลัวเป็นหนี้ NPL ก็หลักแสนนะคะ ไม่ได้หลักเยอะอะไร ซึ่งจริงๆแล้วมันไม้จิ้มฟันมากนะคะไม้จิ้มฟันมากก็ไม่รู้ว่า กรณีที่จะต้องปล่อยกู้ปลอดดอกเบี้ยแค่1 ปีแล้วละแสนเดียวเนี่ยไม่รู้จะปล่อยไปหาพระแสงคอหอกอะไรคือดิฉันไม่เข้าใจว่านายกรัฐมนตรีเนี่ยนะแกจะเป็นที่พึ่งของประชาชนได้ไหม แล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงทั้งหลายเนี่ยไปประเมินจากพื้นที่แล้วเนี่ยถ้าเกิดเราประเมินจากความเสี่ยง นะคะ เราก็จะมีความกังวลใจว่าหนี้จะได้คืนไหมแต่ถ้าเกิดเราประเมินจากภาวะวิกฤตและประชาชนเนี่ยเราต้องช่วยโอบอุ้ม เราก็ควรจะต้องนะคะให้นโยบายในการที่จะทำให้พี่น้องประชาชนสามารถเข้าถึงนะคะ การ กู้เพื่อที่จะฟื้นชีวิตตัวเองอะ ในทุกรูปแบบปลอดดอกเบี้ยไปเลย5 ปี จะ3 ปี5 ปีต้องปลอดดอกเบี้ยไปเลยปลอด การปล่อยคืนปลอดการที่จะต้องคืนต้นทุนคูณดอกเบี้ย มันต้องระยะ3 ปี5 ปีไปเลยเขาค่อยมาใช้คืนมันต้องมีระยะในการพักฟื้นพักตัวในการที่จะฟื้นอาชีพอะ แต่มึงให้เวลาเขาปีเดียวอีห่า6 เดือนยังไม่รู้จะสตาร์ทชีวิตได้ยังไง1 ปีไม่รู้ว่าดอกกำไรจากการค้าการขายมันจะกลับคืนมาได้หรือไม่ นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย <coughs> วิธีคิดแบบคนที่ <coughs> หาแดกกับสัมปทานรัฐเนี่ยมันจึงเป็นวิธีคิดที่ค่อนข้างที่จะผิดพลาดซ้ำซากนะคะวิธีคิดของคนที่คอร์รัปชันเอากับประเทศชาติซึ่งดิฉันไม่ได้หมายถึงใครนะคะ <coughs> มันก็จะเป็นวิธีคิดเนี่ยของคนที่คาดการณ์แล้วก็เดาสถานการณ์ไม่ออกมันไม่ใช่วิธีคิดของคนปฏิบัติหรือว่าเคยทำงานมันเป็นวิธีคิดของคนที่หาแดกกับสัมปทานรัฐเพราะฉะนั้นถ้าเกิดคนไม่เคยทำงานไม่เคยในการที่จะไปกู้แบงก์เพื่อที่จะ <coughs> เอามา support ธุรกิจตัวเองให้อยู่รอดเนี่ยนะคะเขาก็จะไม่เข้าใจ นะคะไม่ว่าจะเป็นนายกรัฐมนตรีหรือเป็นอะไรก็ตามแต่นะคะคืออันนี้คือเป็นเสียงบ่น <coughs> จากชาวบ้าน <coughs> ที่เขาพูดมานะคะทุกคน <coughs> โอเคนะทุกคน ดร.มัลลิกาก็จะสรุปคร่าวๆให้ฟังแค่นี้ <coughs> สรุปคร่าวๆให้ฟังเนาะ ทุกคนมีความคิดเห็นอะไรอยากจะคุยกับดร.มัลลิกาไหมล่ะ เงินเนี่ยเป็นเงินจากธนาคารและธนาคารคือเป็นเงินฝากของพี่น้องประชาชน ผู้ฝากเงินอย่างพวกฉันเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นฝากเงินกับรัฐฝากเงินกับแบงก์รัฐฝากเงินกับแบงก์เอกชนพวกกูเนี่ย นะพวกกูเนี่ยฝากเงินไว้กับแบงก์รัฐ ดอกเบี้ยกำไรมอบให้กับรัฐบาลบอกดอกเบี้ยหรือกำไรมอบให้ กับธนาคารที่พวกกูเนี่ยใช้ธุรกรรมฝากเงินมาโดยตลอดเลย ประชาชนทุกๆคนพร้อมในการที่จะช่วยชาวหาดใหญ่ช่วยพี่น้องภาคใต้ช่วยพี่น้องที่ประสบอุทกภัยหรือประสบภัยพิบัติต่างๆทั่วประเทศแหละ พวกกูเป็นเจ้าของเงินฝาก นะส่วนนายกหรือเมียนายกหรือว่ารัฐมนตรีแต่ละคนพวกมึงเนี่ยเป็นเจ้าของเงินฝากจำนวนเท่าไหร่อย่างไรเงินฝากของพวกมึงเนี่ยฝากไว้หรือไม่อันนี้เราก็ไม่ทราบส่วนใหญ่เนี่ยดิฉันก็ทราบมาว่านักการเมืองก็ถนัดที่จะใช้เงินสดอะไรเงี้ยนะคะถ้าเกิดคนที่ไม่ได้เป็นเจ้าของบัญชีเงินฝากแล้วก็ไม่ค่อยใช้บัญชีเงินฝากเนี่ย บางทีก็จะไม่ค่อยทราบว่าพวกคุณเนี่ยนะคะฝากเงินไว้กับธนาคารและธนาคารเนี่ยมันเนี่ยร่ำรวยจากดอกเบี้ยที่ได้จากพวกเราเนี่ยขนาดไหนอย่างไรดังนั้นเมื่อถึงเวลาวิกฤตของประชาชนและประเทศชาติเราสมควรอย่างยิ่งที่จะต้องให้กระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทยออกนโยบายปลอดดอกเบี้ย3ปี5ปีปลอดต้นคือปลอดการใช้คืนเนี่ยสำหรับประชาชนในภาวะวิกฤตเนี่ยใครก็ตามแต่ทะเบียนบ้านอยู่หาดใหญ่ใครก็ตามแต่ทะเบียนบ้านอยู่สงขลาควรจะเวฟดอกเบี้ยและทุนที่จะต้องจ่ายคืนแบงก์ไปประมาณ3ปี5ปีพักหนี้ไปเลย พักหนี้เกษตรกรพักหนี้พ่อค้าแม่ขายพักหนี้คนที่กู้เงินแบงก์ที่ผ่านมาและสำหรับคนที่จะกู้ใหม่ควรที่จะปลอดดอกพักหนี้ไปเลย3ปี5ปีนี่คือวิธีคิด นี่คือวิธีคิดแต่ขณะเดียวกันเนี่ย นายกรัฐมนตรีเนี่ยก็คิดดีนะคือให้รัฐมนตรีคลังให้รัฐมนตรีพาณิชย์ให้รัฐมนตรีต่างๆไปลงพื้นที่ให้เห็นสภาพพื้นที่เห็นสภาพแล้วเป็นยังไงกลับมาปุ๊บปรากฏว่าแม่งก็มีแค่นโยบายปลอดดอกเบี้ยแค่ปีเดียวอีควาย แล้วประชาชนเขาจะฟื้นตัวทันไหมจะฟื้นตัวได้อย่างไรและประชาชนเนี่ยเขาจะสามารถในการที่จะดำรงชีวิตได้อย่างไรอีควายแล้วประชาชนเนี่ยแค่แสนเดียวเนี่ยเขาจะเอาไปฟื้นบ้านเขาได้ยังไงเขาจะไปล้างบ้านเขารอดไหมแล้วเขาจะเอาไปพลิกฟื้นในการที่จะสร้างอาชีพใหม่ได้อย่างไรอีควายอีโง่และหาดใหญ่ส่วนใหญ่ก็เป็นพ่อค้าแม่ขายแล้วกู้เงินแบงก์มาทั้งนั้นอีสึงตึ้ง แล้วมันไม่ใช่แค่ ธนาคารของรัฐธนาคารของเอกชนไอ้พวกไฟแนนซ์ไอ้พวกอะไรต่างๆที่คนเอาของไปตึงไอ้โรงจำนำอะไรต่างๆมึงก็ต้องขนอพยพทั้งหมดมาแล้วก็ war room แล้วประชุมกันทีเดียวเข้าใจไหมไอ้พวกคนรวยทั้งหลายในการแก้ไขปัญหาให้คนลำบากยากจนเนี่ยมึง get หรือเปล่า ไอ้พวกที่ มีการปล่อยดอกสูงอะไรทั้งหลายไอ้พวกไฟแนนซ์ทั้งหมดไอ้พวกที่นะเอารถไปจำนำเอาบ้านไปจำนองทั้งหลายเนี่ยไอ้พวกที่ดอกสูงดอกต่ำไม่ถ้าเป็นสถาบันการเงินอะไรก็ตามที่แต่ปล่อยกู้เนี่ยซึ่งอยู่ในประเทศไทยตามกฎหมายนอกกฎหมายมึงต้องประชุมวอรูมมันทั้งหมดโดยใช้รัฐมนตรีคลังเนี่ยกำกับนโยบายแล้วเอาธนาคารแห่งประเทศไทยมาควบคุมรวมทั้งไอ้สมาคมธนาคารก็จะต้องให้การส่วนร่วมมึงต้องวอรูมและประชุมทีเดียวเข้าใจไหมคะท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณจัดประชุมพรุ่งนี้มะรืนนี้ เรียกสมาคมธนาคารมาทุกธนาคาร เรียกธนาคารแห่งประเทศไทยมาประชุม เรียกกรรมการบอร์ดธนาคารทุกที่มา เสร็จแล้ว เอาบยสบสยมา ธนาคารรัฐสถาบันการเงินทั้งหมด เอามาวอรูม เสร็จแล้วถามเขาว่าเขามีอะไร ที่จะเอื้อประโยชน์ให้กับประชาชน ธนาคารแต่ละธนาคารสถาบันการเงินไฟแนนซ์ทั้งหมด เขาจะผ่อนปลนให้กับประชาชนได้อย่างไรบ้าง1 2 3 4จากนั้นก็ให้นโยบายเขาไป แล้วก็แลกเปลี่ยนนโยบายกัน แล้วเอานโยบายของธนาคารแห่งประเทศไทยช่วยครอบ เข้าใจไหมคะ ท่านนายกรัฐมนตรี และท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง ตอนที่ดิฉันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์และมีโครงการจับคู่กู้เงินเนี่ย ตอนนั้นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง คุณเอกนิติคนปัจจุบันนี้ ซึ่งเป็นรองนายกรัฐมนตรีเนี่ย ท่านเป็นเพียงแค่ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง วางแผนทางด้านเศรษฐกิจการคลัง ซึ่งท่านก็เป็นคนดีคนหนึ่งดิฉันก็ชื่นชม ตอนดิฉันเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีพาณิชย์ท่านเป็นผู้อำนวยการเศรษฐกิจการคลังจากนั้นท่านก็ไต่เต้าขึ้นมาเป็นระดับรองอธิบดีแล้วก็เป็นอธิบดี ท่านเป็นอธิบดีรองอธิบดี แล้วก็มาเป็นอธิบดีสรรพากรแล้วก็ไปกรมธนารักษ์จนกระทั่งพอรัฐบาลของอีแพทองทุยท่านก็ถูกอะไรสักอย่างหนึ่งจากนั้นท่านก็ได้เกษียณราชการไปแล้วท่านก็กลับมาเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เราก็เคารพท่านแล้วก็ชื่นชมท่าน แต่ว่า นะ ดิฉันก็อยากจะให้ท่านเนี่ยรู้เท่าทันสถานการณ์วิกฤต ตอนสมัยที่เราอะวิกฤตโควิดเนี่ยท่านก็เป็นคนหนึ่งซึ่งสามารถวางแผนช่วยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เนี่ยในการแก้ไขปัญหา เพราะฉะนั้นท่านเอาบทเรียนตรงจุดนั้นมาเพื่อช่วยประชาชน ถ้าเกิดมีผู้นำโง่ ท่านไม่ต้องไปเชื่อผู้นำโง่ก็ได้ ง่ายๆสั้นๆเนี่ยนะคะ ถ้าเกิดท่านเนี่ยนะคะเป็นคนฉลาดอยู่แล้ว แล้วเวลาเรามีผู้นำโง่ เรามีรัฐมนตรีบางคนที่มาร่วมรัฐบาลด้วยกัน แล้วท่านเนี่ยคิดไปอีกแบบเขาคิดไปอีกแบบแล้วเขาเสือกโง่ ท่านก็นำเสนอให้มันดีๆ ท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมคะท่านเอกนิติ ดิฉันเนี่ยที่ต้องพูดอะไรแรงๆ เพราะว่าดิฉันไม่อยากให้ประเทศชาติเสียเวลา เพราะว่าตอนนี้มันเสียเวลาเสียโอกาสเสียหายแล้วก็เสียชีวิตประชาชนไปมากแล้ว ดิฉันไม่อยากที่จะให้เสียชีวิตรัฐมนตรีแล้วก็นายกรัฐมนตรีอีกคำลบหนึ่ง ซึ่งปัจจุบันเราหาศพท่านรัฐมนตรีเทศมนตรียังไม่เจอเลยหาศพผู้ว่าของจังหวัดสงขลายังไม่เจอเลย ดังนั้นดิฉันไม่อยากจะให้เป็นศพต่อไป นายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีบางคนจะเป็นศพต่อไป ดิฉันไม่อยากให้มันเป็นเช่นนั้น ดิฉันจึงขออนุญาตพูดอะไรตรงๆแรงๆไม่ต้องโกรธกันนะคะค่ะ ตามนั้น ค่ะค่ะรับได้ก็คือรับรับไม่ได้ก็ช่างมึงค่ะก็แค่นั้นแหละค่ะโอเคนะคะ Who cares ตามนั้นแหละค่ะ คือดิฉันไม่อยากเสียเวลาค่ะเข้าใจใช่ไหมคะดิฉันไม่ประหลอกใครหรอกค่ะ นะคะดิฉันไม่ประหลอกใครหรอกค่ะดิฉันไม่เอาใจใครทั้งนั้นแหละค่ะดิฉันไม่เห็นดิฉันไม่อยากจะไปนะคะพยายามในการที่จะประหลาะแล้วก็ไปหาโอกาสอะไรจากพวกท่านทั้งนั้นแหละค่ะโอเคนะคะดิฉันนั่งขายสบู่กับดิฉันอยู่ในบ้านดิฉันอย่างเงี้ยแหละค่ะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันจึงอยากจะบอกพวกคุณตรงๆค่ะอย่าเสียเวลากับคนที่พยายามที่จะยกยอปอปั้นท่านครับนายขาเลยค่ะโอเคนะคะทุกคนอยู่ในอำนาจเพียงแค่ชั่วครั้งชั่วคราวเท่านั้นแหละค่ะบางคนมีอำนาจล้นฟ้าล่าสุดกูก็เห็นอยู่ในคุกคลองเปรมอยู่ในคุกเนี่ย โอเคนะคะตามนั้นแหละค่ะท่าน ก็ท่านต้องเข้าใจสิคะท่านเนี่ยนะคะไปออกนโยบายเพียงแค่นิดๆหน่อยๆกระป้อกระเปี้ยเสี้ยเลี่ยดิน ออกนโยบายกระเปี้ยกระป้อล่อดินเนี่ยมันจะได้ผลอะไรล่ะคะมันไม่ได้ผลนะคะท่านและประชาชนเขาก็ลำบากท่านก็เห็นความลำบากของประชาชนหน่อยสิคะท่านลองคิดสิคะว่าเงินแสนของท่านเนี่ย2 เดือนท่านก็ใช้หมดแล้วอ่ะแล้วท่านต้องนึกว่าประชาชนเนี่ยจะสามารถใช้เงินแสนในการฟื้นอาชีพได้ไหมอ่ะท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ แล้วกรณีของการที่นะคะมีการเนี่ยนะคะ ศพหนึ่งนะคะจ่ายแค่2 ล้านเนี่ยมันน้อยกว่าอีพวกเสื้อแดงเผาบ้านเผาเมืองได้ตั้ง7 ล้านเนี่ย นะแล้วก็น้อยกว่ากรณีที่มีเหตุวิกฤตชายแดนเขมรเนี่ยได้ตั้ง8 ล้านน่ะแล้วท่านไปให้2 ล้านทั้งที่มันเป็นความบกพร่องของพวกท่านเองอ่ะ ท่านมีสมองไหมอะคะท่านควรจะต้องใช้สมองตรองดูใหม่อีกรอบนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเดี๋ยวอังคารหน้าจะมีการประชุมครม.วันอังคารที่จะถึงอะค่ะท่านใช้สมองตรองดูอีกรอบหนึ่งทั้งหมด35 คน36 คนของครม.นะคะค่ะครม.แปลว่าคณะรัฐมนตรีไม่ใช่คูณร่วมน้อยนะคะค่ะไม่ใช่คูณร่วมมากครม.เรียกว่าคณะรัฐมนตรีซึ่งเป็นคนถืออำนาจรัฐาธิปัตย์ของรัฐบาลของประเทศชาติของประชาชนเป็นผู้ที่จะอนุมัติใช้เงินภาษีของประชาชนแล้วเงินที่จะต้องอนุมัติใช้นั้นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เงินโคตรพ่อโคตรแม่ของพวกท่านแต่ละคนแต่เป็นเงินของประชาชนที่ประชาชนเสียภาษีและประชาชนพร้อมในการที่จะช่วยเหลือประชาชนด้วยกันแค่ท่านบริหารจัดการให้มันดีอย่าคอร์รัปชันแค่นั้นเอง โอเคนะคะดิฉันก็ขอกราบเรียนพวกท่าน ประมาณนี้นะคะดิฉันกราบเรียนพวกท่านประมาณนี้นะคะดิฉันท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมคะ ท่านพอจะเข้าใจใช่ไหมคะมีใครไม่เข้าใจไหมคะมีใครไม่เข้าใจยกมือขึ้นค่ะมีใครไม่เข้าใจช่วยยกมือขึ้นค่ะ พวกท่านที่ฟังอยู่มีใครไม่เข้าใจไหมคะมีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีใครไม่เข้าใจไหมคะมีใครไม่เข้าใจไหมคะ มีใครไม่เข้าใจไหมคะมีใครไม่เข้าใจไหมคะมีคนบอกว่าลงมาช่วยหน่อยลงมาช่วยหน่อยดิฉันลงไปช่วยตอนนี้ไม่ได้หรอกค่ะทำไมล่ะคะดิฉันกำลังมีสติแล้วก็สมาธิแล้วก็ นั่ง defend กับท่านนายกรัฐมนตรีแล้วก็คณะรัฐมนตรีผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศอยู่ที่นี่ค่ะดิฉันไม่สามารถลงไปได้ค่ะดิฉันลงไปดิฉันก็ถือไม้กวาดอยู่ด้ามนึงแล้วก็ ถือนมอยู่กล่องนึงดิฉันก็เอาไปแจกใครไม่ได้หรอกค่ะโอเคนะคะดิฉันจะไปหาดใหญ่ก็ต่อเมื่อพี่น้องชาวหาดใหญ่ซึ่งอยู่ในตลาดกิมหยงก็ดีพี่น้องประชาชนอยู่ในร้านทองร้านนู่นร้านนี่ที่จะฟื้นอาชีพดิฉันจะไปช่วยพร้อมกับพี่ปองอัญชลีดิฉันจะลงไปตอนที่ดิฉันจะไปไลฟ์สดช่วย ทุกๆร้านทุกๆรวงไปไลฟ์สดช่วยดิฉันจะไปไลฟ์สดช่วยขายของตอนที่น้ำทุกคนฟื้นอาชีพแล้วดิฉันจะไปตอนนั้นค่ะดิฉันไปตอนนี้ดิฉันไม่มีความสามารถจะไปช่วยอะไรพวกท่านได้ละค่ะดิฉันเนี่ยกระดูกกระเดี่ยวก็ไม่ดีไม่สามารถที่จะแบกท่านออกจากน้ำได้หรอกค่ะและตอนนี้ท่านมีนายกเทศมนตรีท่านมีผู้ว่าสงขลาท่านมีปภ.ท่านมีอธิบดีท่านมีนายกรัฐมนตรีมีรัฐมนตรีมีรองนายกรัฐมนตรี ไปยังไงไปทางโน้นสิเฮ้ยไอ้ทหารเฮ้ยไปช่วยตรงโน้นสิเฮ้ยซิวทำไมอยู่ตรงไหนวะท่านมีทุกท่านอยู่แล้วค่ะเพราะว่าคนที่เก่งกว่าดิฉันเนี่ยก็คือพนักท่านนายกแล้วก็รองนายกแล้วก็อีกหลายๆคนอยู่ในพื้นที่อยู่แล้วแล้วก็นายกรัฐมนตรีเนี่ยไปครั้งที่4ครั้งที่8แล้วเพราะฉะนั้นดิฉันชื่อดร.มัลลิกาดิฉันไม่มีปัญญาหรอกดิฉันช่วยไม่ได้หรอกเพราะว่าดิฉันไปดิฉันก็เป็นภาระเปล่าๆดิฉันนั่งอยู่ตรงนี้ดิฉันช่วยพวกท่านได้มากกว่าดิฉันนั่งด่าอยู่ตรงนี้ฟาดอยู่ตรงนี้นั่งแนะนำอยู่ตรงนี้ปรากฏว่ารัฐมนตรีหรือนายกรัฐมนตรีส่วนใหญ่ก็รู้จักกันเนี่ยเขาก็เอาความคิดของดิฉันเนี่ย ไปขยายต่อไปปฏิบัติการต่อเท่านี้ดิฉันก็คิดว่าดิฉันช่วยได้มากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันไม่สามารถที่จะเป็นลักษณะเหมือนบุ๋มปนัดดาลงพื้นที่อะไรต่างๆอย่างนั้นได้หรอกดิฉันไม่มีกำลังขนาดนั้นนะคะค่ะโอเคนะคะทุกคนโปรดทราบนะคะดิฉันไม่สามารถที่จะไปแบกคนแก่ไปแห่คนเด็กได้หรอกดิฉันทำไม่เป็นนะคะดิฉันไม่มีความสามารถในการ อย่าว่าแต่ผัดข้าวเลยดิฉันตำน้ำพริกยังไม่แดกไม่ได้เลยค่ะดิฉันจะไม่ไปนะคะโอเคค่ะแต่ว่าดิฉันเนี่ย support แนวหน้าออนไลน์พรุ่งนี้ก็จะไปแนวหน้าอีกดิฉันเอาของเอาอะไรต่างๆไปบริจาคผ่านแนวหน้าออนไลน์ของพี่ปองอัญชลีไพรีลักษณ์แล้วพี่ปองอัญชลีไพรีลักษณ์ที่แนวหน้าออนไลน์เนี่ยเขาส่งของลงภาคใต้ ประมาณครั้งละ4คันรถ10ล้อ 2-3 คันรถพ่วงเนี่ยไป4รอบแล้วเขาส่งไป4รอบแล้วค่ะเขาส่งไป4รอบแล้วนะครับแนวหน้าออนไลน์เพราะฉะนั้นถ้าบอกว่าเอ้ยเด็กอเมริกานั่งฟาดนั่งฟาดอยู่ตรงนี้ไม่เห็นทำหาอะไรเลยกูไม่ต้องทำหาอะไรค่ะกูบริจาคเงินอย่างเดียวแล้วก็กูก็บริจาคของอย่างเดียวกูก็บริจาคขายของถูกขายกาแฟถูกให้กับพี่ปองอัญชลีแล้วก็ให้เขาขนไปขนไปขนไปกูทำแค่นี้ค่ะโอเคนะคะคนเราเนี่ยนะคะไม่จำเป็นจะต้องไปนั่งแบบนะคะแห่แหนแตนแต้สร้างภาพกวาดไม่กวาดและขอโทษนะคะพอดีดิฉันไม่ได้เป็นรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีที่จะต้องไปมานั่งนะคะระดมบริจาคไม้กวาดอีควายไม้กวาดมึงก็ซื้อสี่เซิงเติงมึงจะไปลงบริจาคหาพ่อมึงเหรอ